ราคาน่าจะน่ารัก เพราะว่ารถเพิ่งเข้าเมื่อคืนเลยนะ สิ่งนักซิ่งอ่ะสิ่งนักซิ่งอย่าไปบอกใครนะซัดมันจริงนะครับซัดมันมากนะฮะ โอ้โห นะครับนะ Fortuner นะครับ Fortuner คันหน้านะครับ ถ้าไม่ยังไม่รีบเร่งไปนะฮะชนนะฮะบอกเลย คันนี้ไม่มีคันเบรกครับมีแต่คันเร่งนะฮะตัวที สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับผมปาพานุวัฒน์นะครับ ก็วันนี้กลับมาอีกครั้งกับ รถสายซิ่งเนาะคือปกคลิปบอกอยู่แล้วว่ามาพร้อมรถสายซิ่งนะครับ แต่วันนี้บอกเลยเรามาอยู่กันที่ฟลินสโตนเมืองไทยเนาะเห็นไหมช่างภาพบอกมาเนี่ยว่านี่คือฟลินสโตนเมืองไทยเนาะก็สำหรับวันนี้ที่พามาชม รถสายซิ่งก็คือ กระบะ คันหนึ่งนะครับที่ผมบอกเลยนะ ราคาน่าจะน่ารัก เพราะว่ารถเพิ่งเข้าเมื่อคืนเลยนะ ก็สำหรับ วันนี้ขออนุญาตพามาดูเลยสำหรับ Isuzu D-Max นะครับ เจ้าตัว V-Cross สองพันสิบสี่ สามจุดศูนย์ Z Prestige เนาะคืออยากจะบอกอย่างนี้ V-Cross คันนี้นะครับ มาพร้อมสีเปิดตัวเนาะซึ่ง คุณมองเนี่ยเป็นสีอะไรนะครับผมบอกเป็นสีส้มเนาะแต่สีเปิดตัวคือสีแดงนะครับเหมือน Honda Honda ก็มีคันหนึ่งนะของเต็นท์เราผมบอกยังไงก็ส้มนะฮะไม่รู้แดงยังไงเนาะก็สำหรับคันนี้ปีโมเดล สองพันสิบสี่นี่ครับซึ่งพูดตรงนี้เลย สายซิ่งชอบเพราะอะไร เพราะคันนี้เป็นตัวยกสูงที่โหลดเตี้ยเจอเลยได้ศักยานามว่ายีราฟแคะนี่ครับนะยีราฟแคะซึ่งใครสายซิ่งน่าจะรู้จักดีเรื่องของยีราฟแคะเนาะคือเอาตัวสูงนะครับมาทำเป็นเตี้ยเนาะก็คือเนื้อเนื้อเนื้อมันล้อมันจะได้ไม่ยื่นมากนะครับพอเป็นตัวเตี้ยเนี่ยล้อมันจะยื่นเนาะล้อมันจะยื่นมากมันทำให้ดูอ่าน่าเกลียดนิดนึงเนาะแต่พอเป็นตัวสูงเนี่ยมันจะดูน่ารักนะฮะซึ่งคันนี้นะครับ ของแต่งเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเครื่องยนต์ remap มาแม็กเนี่ยผมบอกเลยนะแม็กคันนี้เป็นแม็ก ที อี สามสิบเจ็ดนะนี่บอกเลย แม็กมานี่สายซิ่งจัดๆเลยนะแม็กสายซิ่งจัดๆแล้วก็มีดิสเบรกหน้าครอบดิสเบรกอีกคือมันให้อารมณ์แบบว่า สิ่งนักซิ่งอ่ะสิ่งนักซิ่งผมบอกผมอยากจะบอกอย่างนี้อย่าไปบอกใครนะซัดมันจริงนะฮะขออนุญาตพูดหยาบนิดหนึ่งซัดมันมากนะฮะร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดขึ้นมาแล้วแล้วก็คือบอกเลยคันนี้เพิ่งเข้ามาไม่ได้ทำอะไรเลยซื้อมาในสภาพนี้เลยเราพามาดูสภาพจริงกันทุกคนจะได้ เห็น กันว่ารถของ เอ ที CarSale นะครับคุณภาพและมาตรฐานได้อย่างที่เราเคลมกันไหมว่าคือมาตรฐานสูงสุดของรถยนต์ใช้แล้วนะครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับผมบอกเลยนะสำหรับเครื่องยนต์คันนี้เราพามาดูสภาพจริงๆเนาะเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ วี เจ็ด Turbo หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า สามพันห้าร้อย รอบนะครับซึ่งไม่รู้ว่าจะจำไปทำไมเนาะเราไม่ได้สนใจอยู่แล้วซื้อรถมือสองสนใจทำไมสเปคเราดูสภาพก่อน นะฮะอย่างแรกควรดูสภาพมันก่อนนะจ๊ะ คืออยากจะบอกงี้สภาพนี้มาจากที่ซื้อเนี่ยครับเห็นไหมฝุ่นเกาะเต็ม นะครับฝุ่นเกาะเต็มแต่กล้าการันตีอย่างหนึ่ง นะครับน็อต ไม่มีถอดซักกระตัวน็อตเดิมนะคือเอ่อรถบ้านจริงๆเนาะคือมีการ remap มาจุใจอะคันนี้คือสภาพนะฮะเห็นไหม ตรงเบ๊ะไม่มีการเคาะดูซ้ายขวามีเคาะไหมไม่มีเคาะสักส่วนเดียวนะครับดูรอบๆดูตรงนี้ก็ได้นะฮะดูตรงนี้ก็ได้คือตรงนี้คือมันเป็นหลัก ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นหลักของการเปลี่ยนคานไหมแต่ตรงนี้ก็คือควรดูเหมือนกันเพราะว่ามันมีส่วนของการเปลี่ยนคานด้วยเกี่ยวกับการเปลี่ยนคานเนาะแล้วก็กระโปรงกระโปรงอะไรต่างๆนะครับนี่คือเห็นไหมเดี๋ยวใครมาซื้อผมบอกเลยเดี๋ยวเราจัดการให้ในเรื่องของค่าสนิมตรงนี้นะครับล้างรถให้เนาะล้างรถดูดฝุ่นให้พร้อมขายเลยคือก็เก็บตรงนี้นิดหน่อยนะครับนี่เราพามาดูสภาพจริงๆเลยนะมาดูด้านข้างนะครับด้านข้างก็แม็กก็พูดไปแล้วเมื่อกี้เนาะมาที่บันไดข้างบ้างนะ บันไดข้างนี่ก็ให้มาที่ค่อนข้างที่จะใหม่อยู่แหลกหลังคาก็ให้มาซึ่งถามว่าแหลกหลังคาทุกคนจำเป็นต้องใช้ไหมผมมองว่ามีเฉพาะกลุ่มที่จะต้องใช้ในเรื่องของแหลกหลังคาพวกเดินทางอะไรอย่างนี้พวกสายลุยลุยเข้าปงเข้าป่าอย่างนี้คือผมบอกให้อย่างนี้เลยดีกว่า V-Cross คันนี้เหมาะสำหรับ เฉพาะกลุ่มจริงๆนะสำหรับ V-Cross เฉพาะกลุ่มที่เอาเข้าไปลุยป่าหรือต่างจังหวัดจริงๆอันนี้เราขายแบบเฉพาะกลุ่มเลยจริงๆนะ step ต่อมาบะท้ายนะฮะ นะกระบะท้ายนะจ๊ะนี่ ท่อนะจ๊ะท่อเนี่ยผมบอกเลยนะท่อเส้นไม่ได้ท่อต่อท่อเส้นเดียวมาเลยคือท่อเอ่อ เลดนะฮะ ไทเคโคตรสวยคือแบบโอ้โหดังมากคือในเรื่องของท่อเธออะไรเนี่ยดัง มันไม่ได้ดังแบบน่าเกลียดคือถ้าเอาไปลุยเข้าป่าอย่างเงี้ยไม่โอ้โหผมบอกเลยจุใจเราลุยเข้าป่าลุยต่างจังหวัดเพราะว่าต่างจังหวัดอันนี้เราต้องพูดตามตรงต่างจังหวัดเนี่ยตำรวจก็ไม่ได้ค่อยหนักแน่นเหมือนในเมืองนะครับนะก็คือแบบว่ารอบคันเนี่ยผมบอกเลยนะเห็นไหม สภาพนะครับสภาพ คือยังมีแบบว่าเออรอยฟงรอยฝุ่นเนี่ยแหละคือรถเพิ่งเข้าจริงๆผมอยากหยิบรถมาให้ดูจริงๆว่ารถที่เพิ่งเข้านะครับสภาพสวยจริงอย่างที่เราได้ขยันพูดกันจริงหรือเปล่าว่า เอ ที CarSale คือรถยนต์มาตรฐานสูงสุดของรถยนต์ใช้แล้วเนาะเพราะว่า ผมพูดอย่างนี้นะ หลายๆที่นะครับคือรถที่ ชนเนาะชนมาแล้วก็มีการเก็บงานนะครับหรือทำทรงทำสีคือทำสีเนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสเลยนะคือทำสีมันมีสองสาเหตุนะครับสาเหตุแรกชนอ่ะสาเหตุแรกคือชนสาเหตุที่สองคือสีเสื่อมสภาพสีลอกอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าสีลอกเนี่ยทำสี ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้น่าเกลียดเลยดูดีด้วยซ้ำไปคือเราเราไม่ต้องแบบมาทำสีเองอะไรเองนะคือมันอาจจะไม่ใช่สีเดิมก็จริงแต่ว่ามันเก็บเพื่อความสวยงามอันนี้เราถือว่ายินดีที่จะยอมรับแต่ว่าถ้าชนมาแล้วทำเพื่อกลบเกลื่อน อันนี้ผมบอกว่าตามตรงคืออันนี้นะอันนี้ไม่น่าเนาะไม่น่าจับมองนะครับนะคือไม่น่าจับต้องเนาะแต่คันนี้ผมบอกเลยสีเสริมไม่ต้องทำอ่าอาบน้ำก็คือล้างอย่างเดียวล้างอย่างเดียวนะผมบอกเลยล้างอย่างเดียวนะครับล้างแล้วก็เก็บไอ้ตรงที่สนิมตรงกระจังหน้าหน่อยนิดหน่อยเองโอเคไปดูสภาพภายในดีกว่าสภาพภายในจะเป็นเช่นไรโอเคนะนี่คือภายในนะครับก็เหมือนทั่วไปนะครับไม่ได้ดูแตกต่างเลยเนาะอันนี้คือ feel การนั่งของผมโดยส่วนตัวและคันนี้มันเป็นเบาะกลึงนะครับกึ่งผ้ากึ่งหนังมันก็โอเคอยู่นะมันโอเคอยู่ในเรื่องของการดูแลรักษาอะไรต่างๆนี่นี่ไงเนี่ยปุ่มขับสี่เนาะต่ำสูง อ่า สี่แบบต่ำสี่แบบสูงสอง เนาะคือขับสองขับสี่ผมว่าขับสี่เนี่ย มันต้องใช้นอกเมืองอยู่แล้วมันต้องใช้พื้นที่ลุยๆอยู่แล้วคือคงไม่มีใครใช้ในเมืองนะครับในสภาพที่ว่ารถตรงรถติดหรอกเนาะเพราะว่า เปลืองน้ำมันนะครับผมพูดตรงๆขับสี่เปลืองน้ำมันเดี๋ยวเราสตาร์ทรถดูคือผมบอกให้เลย สตาร์ทรถทีกระหึ่มเรามาฟังเสียงสตาร์ทรถกัน นะครับเสียงสตาร์ทรถนะเดี๋ยวเราลองดูรอบเดินเบา ให้สักเล็กน้อย เป็นไงเป็นไง ที่จริงอ่ะมันทำให้ดังได้หรือทำให้เบาได้ก็อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันได้นะครับเรามาคุยกันได้เลยคือตรงไหนที่ไม่ชื่นชอบใจนะครับสามารถคุยคุยกันได้นะ นี่ พอพอแค่นี้นะครับพอดีเราอยู่ในพื้นที่ชุมชนสำนักงานเนาะเราต้องให้เกียรติสำนักงานกันด้วยนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อคือสำหรับภายในเนี่ยผมมองว่า มันสุดแล้วจริงๆเพราะว่ามันเป็นตัวท็อปสุดเนาะพอมันเป็นตัวท็อปสุดเนี่ย ออปชั่นอะไรมันก็สุดแล้ว สิ่งที่ให้มาก็คือมีกระจกตัดแสงเออพวงมาลัย multi เนาะจะไม่ใช่ multi สองข้างจะไม่มี cruise control นะมีแค่เอ่อในส่วนของ multi เอ่อ multi ของการควบคุม navi นะครับ navigator เนาะแอร์ดิจิตอลแบบ single zone นะครับค้นหาแผนที่อะไรต่างๆ ศูนย์บริการอะไรต่างๆนะครับคือการเชื่อมต่อบลูทูธบลูทูธอะไรสามารถรองรับได้หมดเนาะเอ่อ Ecology Pro ก็คือการประหยัดเอ่อประหยัดเชื้อเพลิงเนาะก็คือมีมาให้คืออาการระบบนำทางโทรศัพท์การตั้งค่าอะไรต่างๆ คือมาในแบบที่ผมมองว่า เอ่อเหมือนทั่วไปเนาะไม่ได้ดูว้าวอะไรเป็นพิเศษแต่ว่า ให้มาก็ถือว่าดีนะครับ แต่ว่ามันก็สุดแล้วแหละมันสุดใน D-Max แล้วนั่นเองเนาะ โอ้โห ไหนครับนะ Fortuner นะครับ Fortuner คันหน้านะครับ ถ้าไม่ยังไม่รีบเร่งไปนะฮะชนนะฮะ บอกเลย คันนี้ไม่มีคันเบรกครับ มีแต่คันเร่งนะฮะตัวที ก็คืออยากจะบอกว่าช่วงนี้โควิดมาแรงนะครับ รักษาเนื้อรักษาตัว Social Distancing นะครับ เว้นระยะห่างใส่แมสเจลล้างมืออะไรต่างๆนะครับ พกติดตัวไว้ ให้ดีนะครับแต่แมสบ่อยไม่ดีนะครับ นี่ก็คือเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเนาะแต่ว่าสำหรับผมผมพูดอยู่นะครับแมสมันก็จะตกเรื่อยๆพอเราพูดบ่อยๆแมสมันก็จะตกเรื่อยๆเนาะนี่ก็คือพามาชมบรรยากาศแบบว่าการนั่งนะครับ การนั่งที่ดีเนาะควรนะครับ เข็มขัดนิรภัยนะ ควรใส่ไว้นะจ๊ะก็คืออยากจะบอกว่าวันนี้เราพามานั่ง Isuzu เนาะ Isuzu D-Max นะครับ เจ้าตัว V-Cross เนาะ V-Cross คืออะไร V-Cross คือเจ้าตัวขับสี่เนาะคืออยากจะให้ฟังเสียงมากเลยบอกว่าเสียงโอ้โหดังมากเลย แล้วเจ้าตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดแล้วในปี สองพันสิบสี่ ยังไม่มีราคาด้วยซ้ำนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ เนาะ คืออยากจะบอกว่ามันแรงมากๆเลยนะตอนนี้ คือตากล้องผมซัดบุ่มปูดอยู่เนี่ยนะครับตากล้องผมซัดมันอยู่ตอนนี้นะฮะซัดไปแล้วร้อยสี่นะฮะตอนนี้ร้อยสี่นะฮะอย่าให้ถึงเลยกล้องนะเลยกล้องมีร้อยหกอะบอกเลยตากล้องซัดทีอะนะครับนะอันนี้ไม่ได้เผานะบอกตรงๆคืออยากจะบอกว่า feel การขับขี่เนี่ย วัยรุ่นชอบแน่ผมพูดเลยว่าวัยรุ่นชอบแน่มันใส่ซิ่งอะคือแบบว่าเครื่องก็น่าจะมีการ remap มานะครับก็คือค่อนข้างที่จะแรงเนาะมีมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็น วี จี เอส Turbo เครื่องนี้มี Turbo ด้วย สามจุดศูนย์ Turbo วี จี เอส เนาะแล้วคุณลองฟังเสียงดู เสียงโอ้โหเร้าใจสุดๆแบบ ตากล้องผมบอกเลยตากล้องผมเป็นสายซิ่งที่ผมก็เลยบอกว่าซัดมันสุดๆนะครับนะคือ อยากจะให้พูดอย่างนี้เลยคือแบบว่าถ้าคันไหนตากล้องผมชื่นชอบผมบอกเลย สุดนะครับมิดหมดอ่ะมิดคันเร่งหมดอ่ะวู้ฮู้ และเป็นไงบ้างกับ feel การขับขี่ ผมบอกแล้วคันนี้ สายซิ่งกินขาดนะครับ คือเข้าใจแล้วว่าทำไม วัยรุ่นเมืองไทยส่วนใหญ่ถึงออก D-Max ถึงไม่ออก Revo เพราะ Revo เนี่ย <laughs> ค่อยๆฟืดฟืดค่อยๆมาเป็นรอบ แต่ Isuzu D-Max ฟืดฟืดฟืดอย่างเดียวเลยนะบอกเลยช่างภาพผมการันตีเลยว่า Revo กับ D-Max เนี่ยมันต่างกันตรงนี้เลยนะ ผมไม่รู้ว่าเป็นเฉพาะแต่งหรือเปล่า แต่ที่ผมบอกรู้รู้แน่ๆคือ คันนี้สุดจัดประหลัดบอกนะฮะวัยรุ่นบูเรงนอง ยับยับอะบอกเลย คันนี้นะครับ และผมบอกคันนี้ คันนี้นะครับ Isuzu D-Max V-Cross อ่า สามจุดศูนย์ Z Prestige ปีโมเดล สองพันสิบสี่ ราคาจัดผมแอบไปส่องมาแล้ว ราคาจัด เจ็ดแสนสองหมื่น นะ ซึ่งราคา ป้ายแดง อยู่ที่เรา เจ็ดแปดแสน ถ้าจะไม่ผิดเนาะและราคาคันนี้นะครับ นั่นก็คือราคานี้ เนาะราคานี้เอาราคานี้ขึ้นเลยนะครับ เอาราคานี้ไปเลยราคาพิเศษแน่นอนเฉพาะคุณนะครับ และสำหรับวันนี้นะใครที่ชอบวัยรุ่นสร้างตัวรถคันนี้นะครับวัยรุ่นบุเรงนองเนาะก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะฮะและกดกระดิ่งนะครับที่ช่อง YouTube เอ ที Channel หรือติดตามผมได้ที่เพจ Facebook เอ ที Channel รถยนต์มาตรฐานสูงสุดของรถยนต์ใช้แล้วเนาะคือติดตามกันได้มีไลฟ์สดทุกวันแน่นอนนะครับ วันนี้ผมปาล์มพานุวัฒน์ต้องขอจากตัวลาไปก่อนแล้วคำพูดคำจาใดไม่สุภาพกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าหรือ episode หน้า วันนี้สวัสดีครับ